อุ้ย หน้าหลุดเลย
พอสู้ๆ โหยพอของพอเล็กกว่าเขาเลยอ่ะ
อือหือ
อือหือ บึม อ่ะไม่แน่นะเล็กอาจจะพริกขี้หนูก็ได้นะ โอ้โหพอนี่ยิงแม่นจัง เย
<laughs> ยังพอยังไม่ได้ทำอะไรพอยิงเอาปืนกลยิงอากาศอ่ะ
้ อ่ะอ่ะในฐานะที่ชนะให้ต่ออีกรอบหนึ่ง
มัน
ถ้าชนะได้ต่ออีกเหรอ
ไม่ไม่แม่จะใช้มือถือทำงานแล้ว ก็เล่นตามเวลาแหละ พี่ก็เริ่มดูใกล้เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ดูใกล้หรอก
โอ้ยเอ็นดูหัวล้านตรงนี้ ไม่มีผมขึ้นเลย เป็นฝีสองที่เอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะ มันจะทำให้แบบหัวแหว่งเลยอะ แต่ถ้าโตขึ้นพี่อาจจะตัดผมแบบ
อืม
ที่พี่ชอบก็ได้
ตัก
นี่รอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะจ๊ะ นี่ดูดิ แม่เชียร์พอ แม่ยังไม่เห็นรถถังคู่ต่อสู้เลยอะ โอ้ อันนั้นทหารพอเหรอ
อ่า
อ้าวโดนหงายเงิบ
ตาย
<laughs> ทางหงายเลยอ่ะเอ้ยทหารพออ่ะเอ้ย
อืม
<laughs> นี่พอหลบลูกระกระสุนระเบิดแล้วมาแล้วบึ้มเอาพอตาหาย
จิ้ม อ่า ยิงปืนทิ้งเลย
<laughs> โอ้โห อย่าบอกนะว่าชนะอีกอ่ะ
ข้อหา ก็แปลว่าข้อหายิง หนักหาหัว เอาไว้จิ้มเจ๊จิ้ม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 
ฮะ <laughs> แค่นะ
โอเค